สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
ที่จังหวัดนครปฐมครับเจ้าของบ่อกุ้งชาวนครปฐมเจอวิกฤตราคากุ้งตกต่ำในช่วงโควิดจึงเปิดร้านอาหารรองรับกุ้งจากบ่อของตนเองครับ ร้านกุ้งพ่นไฟซีฟู้ดตั้งอยู่เลขที่ ห้าทับหนึ่ง ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นร้านอาหารของเกษตรกรเลี้ยงกุ้งชาวจังหวัดนครปฐมครับที่ได้รับผลกระทบเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า วิกฤตราคากุ้งตกต่ำหากขายผ่านพ่อค้าคนกลางจะขาดทุนจึงคิดหาทางออกเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวโดยการเป็นพ่อค้าคนกลางขายกุ้งเองพร้อมเปิดร้านอาหารร้านกุ้งพ่นไฟซีฟู้ดเพื่อรองรับกุ้งจากบ่อของตนเองครับ คุณสิรินทิพย์นะครับอายุสี่สิบปี บ้านหลักอยู่นะครับ หลักเมตรอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเล่าให้ฟังว่าเดิมทีร้านกุ้งพ่นไฟซีฟู้ดเปิดมาแล้วสามปีและน้องกิฟเพิ่งมารับช่วงต่อเนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้ตัดสินใจว่าเปิดร้านเจอสถานการณ์โควิดระบาดทำให้ราคากุ้งยกบ่อถูกมากทำให้ขาดทุนครับตนเองและสามีจึงหันมาวิธีแก้ไขให้อยู่ได้จึงออกขายกุ้งเองโดยขายผ่านเพื่อนผ่านร้านค้าร้านอาหารซึ่งทำให้ได้ราคามากกว่าส่งพ่อค้าคนกลางและตัดสินใจมาเปิดร้านอาหารร้านกุ้งพ่นไฟซีฟู้ดที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อนำวัตถุดิบจากบ่อตัวเองมาต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับ โดยมีอาหารทะเลซีฟู้ดกุ้งเป็นเผาแบบสดๆน้ำจิ้มรสเด็ดทำให้ลูกค้าติดอกติดใจกันอย่างมากน้องกิ๊กเล่าว่านะครับร้านกุ้งพ่นไฟซีฟู้ดอยู่เส้นถนนบางกรวยไทน้อยก่อนถึงแยกบางปูอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีอาหารที่ลูกค้าเข้ามาแล้วจะต้องสั่งเลยได้แก่กระพงนึ่งมะนาวต้มยำรวมมิตรน้ำข้นอร่อยแซ่บถึงใจกุ้งเผาขนาดใหญ่มันเยิ้มๆทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดหมึกผัดไข่เค็มร้อนๆปูผัดผงกะหรี่หอมหอยนางรมสดส่งเครื่องเสิร์ฟพร้อมเครื่องครบรสเลยนะครับนอกจากนี้ร้านกุ้งพ่นไฟซีฟู้ดยังมีบริการจัดส่ง Delivery ผ่าน ไลน์ แมน GrabFood สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สาม สี่ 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 เจ็ด อีกด้วยครับ
คือทอดมันกุ้งนะคะ
ค่ะเมนูส่วนใหญ่นะคะที่ลูกค้ามาแล้วจะต้องสั่งทานจากทางร้านนะคะก็คือจะเป็นเมนูกุ้งเผาแล้วก็ข้าวผัดปูหอยนางรมทรงเครื่องแล้วก็หมึกผัดไข่เค็มนะคะส่วนมากจะเป็นที่ลูกค้า สั่งขึ้นโต๊ะเกือบทุกโต๊ะนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะที่ สนใจนะคะสั่งเมนูอาหารจากทางร้านเรานะคะสามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สาม สี่ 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 เจ็ด ค่ะเรามี Delivery นะคะส่งมี ไลน์ แมน มี Grab ค่ะ สามารถโทรสั่งได้เลยนะคะ
ที่จังหวัดชลบุรีครับชาวเน็ตแห่แชร์กระหน่ำเตือนภัยคนร้ายขโมยพัสดุไปรษณีย์โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ นี่คือผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าน้องใหม่บุรพาหกหนึ่งพินสุวรรณวัฒน์หกนะครับเตือนภัยครับตอนนี้มีโจรขโมยของพิกัดซอยจรินก่อนถึงปั๊มปตทลงหาดหอพักแรปเตอร์นะครับวางของส่งของตามหอระวังกันด้วยนะครับใครมีประสบการณ์แบบนี้มาแชร์กันได้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์และมีภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอจากกล้องวงจรปิดโดยมีคนร้ายเข้ามาขโมยกล่องพัสดุไปรษณีย์ที่วางอยู่หน้าหอพักไป ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่หอพักแห่งหนึ่งครับซึ่งอยู่ที่ถนนลงหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุเป็นหอพักรายเดือนของนักศึกษาเลี้ยวเข้าจากถนนลงหาดประมาณสามร้อยเมตรก็จะเป็นซอยตันจากการสอบถามนายประมินอายุยี่สิบสองปีผู้เสียหายเปิดเผยว่าก็มีส่วนโดยบอกว่าจะวางไว้นะครับวางพัสดุไว้หน้าหอพักหลังจากนั้นก็ลงมาดูไม่เห็นพัสดุครับก็เลยคิดว่าคงไม่มาถึงแต่มีหลายครั้งที่บอกว่ามาส่งก็ไม่เห็นพัสดุหรือว่าจดหมายจึงขอผู้ดูแลหอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจึงเห็นว่ามีขโมยเอาพัสดุไปหลายกล่องเลยขอฝากให้ตำรวจติดตามจับกุมมาดำเนินคดีด้วยนะครับ ผู้ว่าหมูป่ากำชับพ่อค้าแม่ค้าติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนครับ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปทุมธานีนายณรงค์ศักดิ์ โอดธนากรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายแพทย์ภุชงค์ชัยชิตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนางสาวธนิตยาในพินิจครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานีรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ลงพื้นที่กำชับนะครับลงตรวจเยี่ยมพื้นที่พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอาทิเนื้อหมูสดเนื้อไก่ผักสดผลไม้อาหารสำเร็จรูปอื่นๆเพื่อตรวจสอบราคาสินค้าว่ามีความยุติธรรมต่อผู้บริโภคไม่ขายเกินราคาที่กำหนดและการติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนอย่างเปิดเผยและสามารถอ่านได้โดยง่ายหรือแสดงราคาสินค้าไว้บริเวณใกล้เคียงเพื่อแขวนในจุดที่ผู้บริโภคเห็นได้ครับซึ่งต้องเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นด้วยก็ได้ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าอีกด้วยทางผู้ว่าราชการจังหวัดชนจังหวัดปทุมธานียังเน้นกำชับให้ทุกร้านค้าติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจนครับเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าและในการลงพื้นที่ครั้งนี้ยังได้มอบหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือแก่พ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของเพื่อเป็นไปตามการป้องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีครับสาวกับแฟนหนุ่มประกาศป้ายห้าร้อยแผ่นตามหาเจ้าไมโลแมวนะครับที่หายไปเพิ่มรางวัลเป็นสี่เท่าก็คือ สองหมื่น บาทก่อนหน้านี้เคยประกาศให้ ห้าพัน บาทหลังสงสารแม่ที่กำลังป่วยกินไม่ได้นอนไม่หลับหวังให้แมวไมโลกลับมาอยู่ในอ้อมแขนครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีครับได้พบกับนางสาววราพรอายุสามสิบสองปีพร้อมแฟนหนุ่มที่กำลังเดินออกตามหาติดป้ายประกาศเจ้าแมวชื่อไมโลเพศผู้มีรางวัลนำจับให้ สองหมื่น บาทโดยระหว่างพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อตามหาแมวตัวดังกล่าวโดยเพิ่มรางวัลเป็นสี่เท่าตัวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ใช้ Facebook ตามหาน้องแมวชื่อไมโลเพศผู้ลักษณะสีส้มนวลปลายหางขอดอายุแปดปีน่าจะติดรถไปแล้วลงไปนะครับจากรถไม่มีใครเห็นเส้นทางจากเกาะตาซงไปหนองฉางถ้ามีใครเห็นหรือเก็บไปเลี้ยงไว้มีรางวัลให้ ห้าพัน บาทติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ เก้า แปด ศูนย์ สอง น้องไปเที่ยวอยุธยากับพ่อแม่น้องหายกับพ่อแม่เสียใจมากมีรางวัลให้กับคนที่เจอค่ะช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะล่าสุดขณะนี้ได้เพิ่มรางวัลเป็น สองหมื่น บาทให้กับผู้ที่พบเห็นน้องแมวแล้วนำมาคืนนะครับ ทางนี้ได้สอบถามไปยังนางสาววรากร นะครับได้เปิดเผยว่าตนเองเป็นลูกสาวของแม่สมนึกซึ่งเป็นเจ้าของแมวชื่อไมโลที่เคยประกาศตามหาแมวมาก่อนหน้านี้แต่ยังไม่พบเจอล่าสุดตนเองพร้อมแฟนหนุ่มก็รู้สึกสงสารแม่มาก เพราะว่าตั้งแต่แมวหายไปหนึ่งเดือนแม่ของตนกินไม่ได้นอนไม่หลับอดเป็นห่วงเจ้าไมโลมากตนเองได้ทำป้ายประกาศตามหาไมโลกว่าห้าร้อยป้ายพร้อมเพิ่มรางวัล สองหมื่น บาทให้กับผู้ที่พบเห็นติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ เก้า แปด ศูนย์ สอง ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ